วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับกล่อง 5LW นะครับ เป็นตัวเก่าแท้นะครับ ถ้าตัวเก่าแท้มันจะไม่เหมือนมีโอฟิโนนะครับ มันจะมีปกติมันจะมีแค่ ปกติมีโอฟิโนมันจะมีสายไฟอยู่ 5 เส้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้จริงๆมันต้องใช้ 6 นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ดีๆ เรามาเสียบปลั๊กมีโอเลยมันไม่ติดนะครับ ดูนี่เราจำไว้แล้วนะครับ อันนี้เราจะยังไม่เสียบนะครับเอาแทนลองสตาร์ทดูไม่ติดนะครับ ยังไงก็ไม่ติดนะฮะ อันนี้เราเสียบสายพิเศษเพิ่มไปเส้นหนึ่งนะครับ นี้เราจะลองสตาร์ทดูนี่ครับติดแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดึงออกฮะนี่ฮะดึงปุ๊บดับปั๊บนี่ฮะดูฮะเผื่อใครต่อไม่เป็นนะครับ แล้วไปบอกว่ากล่องเสียมันไม่ได้เสียนะครับลองสตาร์ทดูนี่นะครับ มันใช้ได้นะครับ ก็ลองไล่ๆดูครับ กล่องแต่ละกล่องรหัสความเร็วความแรงมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ